เดี๋ยวมีรถดำมาฝากอีกหนึ่งคันครับ เดี๋ยวผมจะพามาเปิดราคาคันนี้นะ ทำสีใหม่ครับยางกริปเลย มิตซูบิชิครับแคนเตอร์ หน้ากว้างนะพี่น้อง มันจะเป็นหัวกว้างเลยแหละนี่ เดี๋ยวพาเดินชมโดยรอบก่อนครับ เดี๋ยวจะเปิดราคาให้ฟังนะ ดูโดยรอบก่อน คันหน้า5น็อตครับ เป็นกระบะใหญ่นะ5คิวเลยครับรถใหญ่ ตอนนี้มันตอนเย็นนะผมต้องใช้แฟลชช่วยครับมันมืดหน่อยแหละ ทำสีใหม่ครับ เครื่องก็ ฟิตใหม่ เครื่องฟิตใหม่นะพี่น้อง มิตซูบิชิครับเกียร์ใหญ่ เป็นเกียร์ใหญ่นะพี่น้อง เกียร์มิตซูครับ ช่วงล่างแหนบ เป็นตับเลยครับ รถจอดไว้ครับคันนี้ ทำสีมาแล้วก็จอดไว้เลยพอดีพี่ชายให้ ลองมาเปิดราคาดูครับเผื่อมีท่านใดมองหาอยู่ หรือสนใจนะ6 ล้อดั้มครับ ข้างหลังก็น่าจะเป็นเอฟนะครับหางใหญ่6น็อตครับล้อหลัง ยาง825ครับขอบ16มิตซูแคนเตอร์ เครื่องยนต์100แรงม้าครับ เครื่อง100แรง รถอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ เล่มทะเบียนพร้อม นี่พี่น้อง พื้นกระบะครับสวยๆเลยครับรถคันนี้เบลทำสีใหม่ทั้งคัน เครื่องดีเกียร์ดี ระบบเต็มครับ นี่ถังลม ซาลาเปา ประมาณนี้นะพี่น้อง กริบๆเลยครับราคาแสบดากแน่ บอกให้ แบตก็ยังชาร์จแบตอยู่ครับเมื่อกี้แบตมัน on ตัดไม่ติดครับเดี๋ยว ชาร์จแบตก่อนสักครู่นึง รถใช้งานปกตินะครับนี่รถใช้งานปกติครับ ผมว่าจะขับออกไปยกดัมให้ดูอยู่แต่ว่าแบตมัน on ครับถ้าตัดไม่ติดก็เลย ชาร์จไว้ก่อน มันจะมืดหน่อยนะผมใช้แฟลชเอา นี่ครับ ฝาประตู ประมาณนี้ครับพี่น้อง โล่งๆแบบนี้เลยครับ อันนี้เกียร์ ชุดยกดำครับนี่ครับสีทำไหมเยี่ยมเลยครับ อย่างเรียบเลยข้างบนก็ บุกันความร้อน นี่พี่น้องชุดพวงมาลัย ประมาณนี้ครับ ประกอบการตัดสินใจครับเดี๋ยวดู หลากหลายพื้นนี่เนียบๆเลยนะไม่มีผุครับพื้นหัว ไม่มีผุครับ เจ้าๆเลย ชุดไฟชุดฟิว ยัง825นะครับ มิตซูบิชิแคนเตอร์ เครื่อง100แรงม้า หน้ากว้างครับ ไม่ได้เตรียมนะไม่ได้อะไรเลยนี่ ยังฝุ่นๆอยู่เลยครับ สภาพนี้ เล่มทะเบียนพร้อมครับ เดี๋ยวเปิดราคานะพี่น้องคันนี้ เปิดราคาไว้ เผื่อท่านใดสนใจนะมาต่อรองได้ครับ195,000ครับ 19.5นะพี่น้องมาต่อรองได้ รถอยู่อำเภอจอมพระครับจังหวัดสุรินทร์ ยิงมาเบอร์ผมก่อนก็ได้ครับ 088 357 5300 ครับ ยิงมันเลยเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีครับ เดี๋ยวไม่รู้จะสตาร์ทเครื่องติดหรือเปล่านะ ถ้าติดเดี๋ยวจะให้ฟังเครื่องครับ ติดแล้วครับ ฟังเสียงเครื่องนะ สตาร์ทติดครั้งเดียวแล้วครับชึ่งเดียวติดเลยเมื่อกี้แบตเต็มแล้ว ฟังเสียงใกล้ๆครับ เครื่องยนต์มิตซูบิชิครับ100แรงม้า ดูข้างในอีกทีครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมเหยียบเครื่องให้ดูนะ ไหน ติดอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวให้ช่างมาดูก่อนครับ น่าจะสายมัน สายคันเร่งมันน่าจะยังต้องติดตรงนี้นะมั้ง แต่ว่าเครื่องดีครับสตาร์ทติดเลย เอาประตูครับ พร้อมใช้งานครับ เดี๋ยวทำสีใหม่ทั้งคัน เข้ามาดูได้ครับ อยู่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ นี่แหละครับ ประมาณนี้นะพี่น้อง